ประมงตาถี่วายร้ายของเหล่าลูกปลาถูกสวเบรกแล้ว แต่จะร่วงหรือได้ไปต่อต้องรอสสพิจารณาอีกรอบ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาที่กฎหมายมาตรา หกสิบเก้า อนุญาตให้ใช้แหอวนตาถี่ทำประมงแบบล้อมจับในเวลากลางคืนได้ เลยทำให้เกิดการคัดค้านของกลุ่มชาวบ้าน เพราะมันทำลายระบบนิเวศ ต้องเล่าก่อนว่าประมงไทยเนี่ยมีวิธีการจับ สี่ แบบ ช้อนครอบยกล้อม และการจับปลาก็จะแบ่งเป็นจับกลางวันและจับกลางคืน ซึ่งแบบล้อมเป็นแบบเดียวเลยที่ทำตอนกลางคืนไม่ได้ เพราะตอนกลางคืนสัตว์น้ำจะขึ้นมาบนผิวน้ำมาก และถ้าเราเอาแหอวนตาถี่แบบมุ้งเนี่ยมาใช้ก็จะทำให้สัตว์น้ำน้อยใหญ่ถูกจับไปหมด แต่มาตรา หกสิบเก้า เนี้ยจะอนุญาตให้เรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลำทำประมงแบบล้อมทำได้ตอนกลางคืนพร้อมกับใช้ไฟล่อ ซึ่งนั่นจะทำให้สัตว์น้ำขนาดเล็กอย่างลูกปลาต่างๆ รวมไปถึงลูกปลาทูเนี่ยไม่สามารถหลุดลอดไปได้เลย ตอนนี้ยังไม่มีมาตรา หกสิบเก้า คนไทยก็กินปลาทูนำเข้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามาตรานี้ผ่านปลาทูไทยอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ แล้วร่างกฎหมายนี้ออกมาเพราะอยากช่วยเศรษฐกิจให้จับปลากระตักได้มากขึ้นเพื่อทำน้ำปลา แต่พี่แท็บตั้งข้อสังเกตว่าปลากระตักโลละ ห้า บาท ในขณะที่ปลาทูไทยโลละ หนึ่งร้อย บาท มาตรา หกสิบเก้า สร้างผลกระทบกับปลาทูและระบบนิเวศโดยตรง เนี่ยเลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ ชาวบ้านก็เลยคัดค้านกัน ซึ่งในที่สุดเสียงของทุกคนไม่เสียเปล่าแล้ว เพราะว่าตอนนี้การคัดค้านได้รับความเห็นชอบจากสว แต่มาตรา หกสิบเก้า จะได้ไปต่อหรือเปล่า ต้องรอดูว่าสสจะเห็นด้วยกับมตินี้หรือไม่ ฝากทุกคนติดตามอนาคตของทะเลและปลาทูไทยกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บาย